วิธีทำให้เราได้ค่าคอมมิชชั่นจากการเป็นนายหน้า Shopee มากกว่าเดิมอีก คือการที่สร้างคอลเลกชันเป็นของตัวเอง แล้วก็แชร์ทั้งคอลเลกชันเลย แชร์สินค้านั้นทั้งหมดเลย ด้วย การทำแบบนี้จ้ะ เออทำแบบไหนล่ะ เดี๋ยวจะพาไปทำนะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ แล้วก็ติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้เคล็ดลับ แน่นอนได้ตังค์แน่ๆ มาดูค่ะ เข้ามาที่หน้า Shopee นะคะ แล้วก็เลือกคำว่าชั้น แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ โปรแกรม Affiliate ค่ะ จากนั้นมาที่บัญชีผู้ใช้นะคะ ตรงนี้เลย ก็จะเห็นว่ามีคอลเลกชันของฉันอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าใครที่เพิ่งจะเริ่มสร้างนะคะ ก็จะยังไม่มีอะไร อ่ะ อันนี้กดให้ดูนะคะ อันนี้คือกดสร้างไว้แล้วนะคะ การสร้างก็ไม่ยากค่ะนะ ก็จะมีด้านล่างเนี่ยค่ะ มีการตั้งค่าคอลเลกชันของฉัน ลองกดเข้าไปดูค่ะนะ ก็จะมีว่ากลุ่มของฉันข้อมูลทั่วไป ลิงก์ต่างๆนะคะ สามารถกดเลือกดูได้เลย ตรงนี้เป็นหมวดที่เราตั้งได้เอง เช่น จริงๆวันนี้การขายของที่บน Shopee นะคะ พวกเราสามารถเลือกได้ทุก category ของสินค้าเลย ทุกหมวดเลย เราก็เลือกสร้างหมวดของเราเองได้นะคะ เช่น ไอ ที ใช่ไหมคะ ไอ ที นะคะ ก็อย่างนี้ก็ได้ หรือหมวดสุขภาพ หมวดเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆ ก็จะได้เป็นหมวดแบบนี้ไว้ค่ะนะคะ แล้วก็สามารถขยับหมวดนะคะ อยากได้หมวดอะไร อยู่บนอยู่ล่างได้หมดเลยนะคะ หรือจะแก้ไขชื่อทีหลังก็กดแบบนี้ได้นะคะ กดแบบนี้ได้ หรือจะไม่ต้องการแล้วก็กดที่ปากกาตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดลบออกไปตรงนี้นะคะ นี่ สามารถแก้ไขได้หมดเลย หมวดตรงนี้มันจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ ด้านบนนะคะ นี่ เห็นไหมคะ หมวดต่างๆ เนี่ย ตอนนี้คือสินค้ามีแค่สองหมวด ก็จะโชว์แค่สองหมวด ถ้ามีมากกว่านี้ก็มันก็จะโชว์หลายๆหมวด อันนี้จะเป็นสินค้าที่เจ้าแม่ไอทีหยิบมาใส่นะคะ เป็นคอลเลกชันที่สมมุติว่ามีใครอยาก ซื้อของจาก Shopee นะคะ แล้วแทนที่เราจะแชร์ลิงก์ธรรมดาธรรมดาให้เขาเนี่ย เราก็แค่เอาลิงก์นะคะ มาทำเป็นลิงก์ Affiliate ให้เสร็จก่อน แล้วก็ส่งไปเนี่ย เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นไปด้วยในตัวนะคะ แบบนี้นะ เขาซื้อราคาปกติค่ะ มันไม่ได้มีอะไรบวกเพิ่ม แต่สิ่งที่เราได้คือเราได้ส่วนแบ่งค่าการตลาดนั่นเองนะ อ่ะ ถ้าสมมุติว่าคนอื่นได้ลิงก์เราล่ะคะ จากตรงไหนนี่ ถ้าเราจะแชร์ลิงก์ของเรา คอลเลกชันเราแบบร้านของเราเลยที่เราตั้งแบบนี้นะ กดแชร์ตรงนี้ค่ะ ก็จะได้ข้อมูลนะคะ นี่ คัดลอกข้อมูลไปแปะแล้วสิ่งที่โชว์อยู่นะคะ โชว์ที่เวลาคนอื่นเห็นจะแบบนี้ค่ะ สามารถกดจิ้มตรงนี้ได้ อ่า นี่จะเป็นหน้าร้านค้าของเราโดยที่เอาจริงๆแล้วคือเราเป็นเจ้าของโดยที่ไม่ได้ส่งของเองเลยนะคะ แต่ว่าถ้าจัดหมวดหมู่ทำหน้าร้านสวยงามก็โดยการแค่ดึงสินค้าที่เราต้องการขายหรือเรามีตลาดแบบนี้อยู่แล้ว หรือมีเพื่อนที่ต้องการซื้อของแบบนี้ค่ะ ก็ส่งลิงก์ให้เขา ไปกดซื้อได้เลยค่ะ รู้แล้วนะว่าจริงๆคือเราสามารถเก็บสินค้าที่เราชอบใช้หรือชอบขายเนี่ยมาเป็นคอลเลกชันเป็นร้านของเราขนาดนี้เลย โดยที่ไม่ต้องส่งเอง ไม่ต้องแพ็คเอง แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นจุกๆ เพราะได้เยอะทั้งร้านขนาดนี้ ใครชอบพิมพ์ชอบนะจ๊ะ อ่ะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้นะคะว่าการทำคอลเลกชันของ Shopee ดีแบบนี้ค่ะ